เอาละครับพวกผมปอนป้าปักเปิมนะครับวันนี้อยู่ในเกมโปเกมอนHeartGold นะครับ ก็ ต้องบอกแบบนี้ว่าไอ้เหี้ย EP ที่แล้วแม่ง save ผมหลุด หมายถึงว่าไอ้เหี้ยอัดหน้าจอหลุดเนี่ย โอเค เอาสำหรับ หลังจากจบ EP 7 เนี่ย ผมก็ มาทำ EP 8 เนอะแล้ว EP 8 เนี่ยแม่งดัน save หลุดอะโอเคเดี๋ยวผมไล่ก่อนว่าผมมาทำอะไรที่ EP 8 บ้าง อันดับแรกตอน EP 8 นะครับ ผมก็มาทางว่ายน้ำกับลงเรือมาทางนี้ ทางซ้ายนะครับ ก็เปิด map ให้ดูก็คือว่ายจากยิมผีเนี่ยยิมที่เราไปแล้วก็ว่ายมาเจอซุยคุงตรงกลางนิดนึงได้คุยกัน แล้วก็ซุยคุงก็หนีไปแล้วก็วิ่งมานี่ วิ่งมาเมืองนี้นะครับ เมืองนี้เป็นเมืองใหม่พอเป็นเมืองนี้ปุ๊บผมก็วิ่งขึ้นไปข้างบน แล้วก็ ขึ้นไปจับเลดกิราดอสเรียบร้อย ตอนนี้ก็ได้เลดกิราดอสมาอยู่ในมือเรียบร้อยแล้ว เราพร้อมกับแปลงร่างโกสกับ แปลงร่างโกโตะกับไออิฮิซุบุเตะเรียบร้อยเป็นโกลอนนะครับแล้วเดี๋ยวผมไปลิงก์เปลี่ยนร่างแป๊บนึงแล้วเดี๋ยวผมกลับมาใหม่นะครับ โหเซ็งมากเลยลิงก์หลุดเนี่ยแม่งเอ้ย save หลุดเนี่ย มันไม่ใช่ save หลุดหรอกแต่ว่ามันอัดจอแล้วมันไม่ติดอ่ะเลย โอ้เลยงุนงิดเดี๋ยวผมไปลิงก์เปลี่ยนร่างแป๊บนึงนะครับ เดี๋ยวมา โอเคก็แบบเดิมลิงก์เปลี่ยนร่าง กดผิดกดผิดเอาใหม่ ผมต้องการ trade เนาะ แล้วฝั่งนี้ก็กด accept นะครับโอเคแล้วก็ trade กัน ฝั่งนี้ ครับ โอเค แปลงร่างอย่างรวดเร็วนะครับ แปลงร่าง โอเคได้มาหนึ่งตัวเรียบร้อย ต่อไปก็อันนี้ก็ส่ง trade เหมือนเดิมนะครับ yes โอเค โอเค ได้โก เตอร์ก็แปลงร่างอีก เกงกา Give me a เกงกา เหลือเทรดคืนนะครับ ก็ฝั่งนี้ก็เทรดเกงก้าคืนฝั่งนี้เอา โนอาราชีเทรดคืน โอเค ก็ออกฝั่งนี้ก็เอาของขึ้นมา ก็ save ทำการ save ให้เรียบร้อยฝั่งผมก็ใครกลับมาแจ็ค โอเคแจ็คโทรมาว่าไงพวกไม่รู้แต่เพิ่งเทรดเสร็จนะครับ ขอ save ก่อนนะครับ โอเคฝั่งนี้ก็ save เรียบร้อยแล้ว เราก็ปิดไปได้เลยนะครับหลังจาก save เสร็จโอเค โอเค หลังจากเมื่อกี้แล้วเราก็จะมีโอเค1โกเลมเนาะ2เกงก้าโอเค แล้วก็สิ่งที่ใน EP ที่แล้วที่ผมทำไปแล้วเราก็ไม่ได้ save คือ โอเคเดี๋ยวผมเอาอันนี้เก็บไปก่อนไม่ได้ใช้ละ แล้วก็เอา นี่เกตเลสเกียร์ดอทออกมา โอเคจริงๆเกียร์ดอทผมได้ใช้เยอะกว่านะครับก็เลยเอาเกียร์ดอทออกมาใช้ แล้วก็เหมือนเกียร์ดอทจะเลเวล30โดยที่ผมไม่ต้องเก็บเวลแล้วโอเคทีนี้ก็เลเวลไล่ๆกันละ เหลือแค่ไอ้ป๊อปโปเนี่ย คิดอยู่จะเอาไงกับมันดี จริงๆมันเอามาใช้ท่าไฟอย่างเดียวอะแล้วก็ไม่ได้ใช้ต่อละ โอเค เดี๋ยวเอาเกงก้าขึ้นมาเวลก่อนเพราะเกงก้า25เอาสัก30ทุกตัวเดี๋ยวไป ทำเลเวลต่อแล้วก็อีกต่อมาสิ่งที่ผมทำยังไม่ได้ทำใน EP ที่แล้วที่ทำก็คือนี่ มาเปิดถ้ำลับของ ใครวะของแก๊งล็อกเก็ตแล้วก็ไอแมวเซนเซอร์เนี่ยมัน คือแมวเซนเซอร์อะไว้เวลาแบบสมมุติเราเดินผ่านมันมันก็จะตืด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 แล้วก็มีคนมา โอเคนี่ผมก็เคลียร์ไปได้เยอะละเหลือ ก็เคลียร์จนเกงก้าผมเลเวล25อ่ะคิดเอา โอเค เนี่ยละเซนเซอร์เนี่ยพอโดนเซนเซอร์ก็จะมีคนมาท้าสู้2คน โอ้ตั้งแต่มี Shadow Punch ในชีวิตดีขึ้นเยอะเลยไอ้ห่ามึงสู้เองได้แล้วสินะ แล้วเกงก้ามันเป็นโปเกมอนที่เร็วเกือบที่สุดของ ไม่รู้ว่าเกงก้ากับฟูดินตัวไหนเร็วกว่ากันนะ โอเค ริมเมอร์อ๋อริมเมอร์ โอเคนายชาร์จไป เนี่ยแล้วก็ warp แล้วลงมาอีกชั้นหนึ่ง เฮ้ยแลนซ์ นี่เป็นหัวหน้าของโปเกมอนลีกนะเดี๋ยวเราก็ต้องเจอเขาในโปเกมอนลีกอยู่แล้ว อ๋อโอเคเติมเลือดให้เราเติมท่าให้เรา แล้วก็ให้เราลุยต่อเลย โอเค เรียบร้อยเก่งกล้า ขโมยของแล้ววะพัสดุอะไรวะเนี่ย เอ๊ะ ตูแบดเหรอ เรียบร้อยแล้วก็เติมเลือด ไม่ให้หมด หมดละ potion ที่เราซื้อมาใน <laughs> Unlock door to go to เพื่อที่จะไปปิดสัญญาณโทรศัพท์ได้ เจ้าต้องตามหาคนหนึ่ง ที่ชื่อ เพทรัล เขาเป็น ทีม Rocket Executive ก็คือจะเจอเขาได้ที่ห้องของผู้นำ แต่ว่าห้องนั้นถูกป้องกันโดย password ต้องมีรหัสผ่านเนาะ แต่ต้องหารหัสผ่านจาก คนแถวเนี้ย จะหารหัสผ่านยังไงวะ เราต้องสู้กับแก๊ง Rocket ไปเรื่อยๆหรอ เฮ้ยอันนี้มันทางขึ้นอ่ะ โอ้แก๊ง Rocket แม่งเยอะเหมือนกันเนี่ย ตามอนเนาะกินชัด ไอ้เชี่ยแม่ง เหมือนแม่งรู้ว่าเกงก้ากูอ่อนอะ โอ้โหไม่ใช่ กูหา password จากไหนก่อน แล้วมาเดินขวางกูด้วย ห้องนี้ปะอ้าวไม่ใช่ไอ้เหี้ยห้องนี้สู้กับกูอีก โอ้เพิ่งเติมเลือดเมื่อกี้ไอ้เหี้ย แม่งเท่อย่างเดียวเก่งกล้ากูเนี่ย Payback หรอไม่เอา อุ้ย Payback หรอ50หรอ Sucker Punch นะแล้วกันไอ้ Sucker Punch แม่งไม่ค่อยดีด้วย ลองใช้ดู Payback ไม่รู้ดีเปล่า เอ้า โอเคห้องไหนที่มี password นะ ไม่มีห้องไหนที่มี password เลยเหรอ อะไรอ่ะ เฮียไอ้เครื่องนี้แม่งมีของด้วยเหรอวะ แม่งเป็นทางเดียวอยู่แล้ว อู้แรงแรงแรง Payback ดีดี Payback ดี ลืมไปว่าใช้ไม่ได้ต้อง ขอดูท่ามันหน่อยว่าสวยแค่ไหนนะครับ ชาร์จแล้วก็ ตุ้มตุ้มตุ้มอ๋อโอเค แค่นี้ใช่ปะ แต่ใช้ได้ดีกว่าไอ้หมัดนั่นมากเลยไอ้หมัดนั้นแม่งใช้ได้5 ครั้งเอง เอ้ามึงจะบอกมาสู้อะไรกันตอนนี้นะขอร้องละ โอ้ ไม่ต้องสู้กูหรอกกูไม่ไหวเหมือนกันตอนนี้ ตาบอลนะ โอ้ยมี password เหรอ เอ้า กูไปได้ password มาตอนไหนเนี่ย เอ้ยนี่มันหัวหน้าแก๊งร็อกเก็ตปะเนี่ย กินนี้ไป แม่งฟูดินแม่งไว้ใจได้เสมอ รีเฟกนี่แม่งกาก ทำหน้าน่ากลัวใส่ทำไม นี่ไงแจก PCB ไปจบ ต้องใช้เสียงในการปลดล็อกเหรอ อ่ะ แล้วไงต่อนะ แล้วให้ทำอะไรอ่ะ Password is Hi กลัวนี่ มึงบอก password กูทำไมวะ ตอนนี้กูอยากเติมเลือดมากเลย สมกับเป็นแก๊งล็อกเก็ตไอ้เหี้ย TM แม่งยังเป็น TM Thief เลย Thief ที่แปลว่าขโมย อยากเติมเลือดครับตอนนี้ อ้อยกลัวนี่ ใช่สิ อ้อยกลัวนี่ เหี้ยคล้ายๆเฮลไฮด้าป่ะเนี่ย อ้อยกลัวนี่ใช้เสียงเปิด ใช้เสียงเปิดแล้ว เอาไงต่อ เปิดให้หมด ต้องปิดไฟเหรอ หรือต้องปิดสัญญาณเตือนไฟ ไอ้เชี่ยรถข้างนอก สตรีมกูอัดคลิปอยู่แม่งมาดังเหี้ยเนี่ย ว้า การต่อสู้ครั้งนี้มัน ไม่เท่าเทียมเลย สองปะ เอ้ยยัดเข้แท็กทีมกับหัวหน้าโปเกมอนลีกว่ะ โอ้พ่อใครเร็วๆ40ไอ้เหี้ย แล้วดูโปเกมอนกูเหี้ยยังป่วยเลย แม่งเอ้ยเหี้ยเสียงข้างนอกก็น่ารำคาญ เสียงชาวบ้านผมนะครับไม่เกี่ยวกับเกม อ๋ออีกแบบ มา โปเกมอนพืชก็ต้องโดนธาตุน้ำแข็งไปแตก บอกว่าการต่อสู้นี่ ไม่มีความยุติธรรมเลยผู้เจ้าสองคนลุมข้าทำไมวัตลุก็เลยมาสู้กับเราด้วยไอ้หัวหน้าโปเกมอนลีกอะ จงไปหยุดสัญญาณวิทยุนี้ซะ นี่มันลงพลังงานไฟฟ้านี่เราต้องหยุดมันให้ได้ เราต้องแยกกันทำงานนะไม่งั้นเราจะทำไม่สำเร็จ ต้องสู้แน่เลยเฮีย เราต้องเอาชนะมันแล้ว โอเค Slash เลยเหรอ ที่อยากได้ Slash เหมือนกันนะ แต่ว่าเราก็ต้องมีท่าคัดอยู่ดีอ่ะ เอา Slash ออกแล้วกัน Give up Slash ท่านี้มันดีกว่า Slash ด้วยไอ้ท่ากัด ท่า Shark เนี่ย แล้วก็ท่ากัดมัน โอเคฝั่งเราอ่ะแก้เสร็จแล้วฝั่งเจ้าเป็นไงบ้างอ่ะ มึงมีใครริวเลเวล40มึงน่าจะเก่งกูแล้วแหละ โอเค การต่อ อ๋อวามิโอเค เราพอเราไล่แก๊งล็อกเก็ตหมดแล้วแล้วก็กลับขึ้นมานี้นะครับแล้วก็เติมเลือด โอเคงั้นพักแค่นี้ก่อน สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับเป็นคลิปพูดคุยเรื่องที่เราเล่นกันไปประมาณ1 EP ซึ่งแม่งเซฟหลุดเฉยเลยงงเหมือนกันแล้วก็มาต่อกันที่จบฐานแก๊งล็อกเก็ตเดี๋ยว EP หน้าเดี๋ยวเราลุยยิมต่อเลยแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนชอบกดไลค์แชร์กดแชร์ผมด้วยนะครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ